อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ ท่านพี่น้องนักเรียนทุกท่านที่ติดตาม การเรียนทางไกลนะครับกับโรงเรียนศรัทธาชน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในหะดีษบทที่สี่นะครับซึ่งเป็นบทเรียนของเรากับวิชาอัลหะดีษนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันกับหะดีษบทที่สี่นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหะดีษที่มีความสำคัญอีกหะดีษหนึ่ง ได้รวบรวมซึ่งใจความเนื้อหาสาระของศาสนาไว้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับและเป็นหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ผมจะเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับในการท่องจำที่ผ่านมานะครับเราท่องจำหะดีษเนี่ยนะครับก็คือ พี่น้องถ้ามีเวลาหรือว่า สามารถที่จะกระทำได้นะครับก็เริ่มท่องจำได้แล้วนะครับนั่นคือหะดีษบทที่หนึ่งของเรานะครับอินนามันอามาลุบินนียาตนะครับจนกระทั่งจบนะครับหะดีษบทที่สองหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนนะครับเป็นหะดีษบทที่สองของเราก็เป็นหะดีษท่องจำอยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ท่องจำหะดีษทั้งสองบทนี้หะดีษบทที่สามในวันนี้นะครับจากท่านตามิมอัดดารีก็เป็นหะดีษที่เราจะท่องท่องจำเช่นเดียวกันเป็นหลักสูตรนะครับในการเรียนรู้หวังว่านะครับจบคอร์สของเราเนี่ยพี่น้องอาจจะได้สัก สามสี่ หะดีษ หรือว่าอาจจะได้ทั้งหมดเลยอัลฮัมดุลิลละห์หรืออาจจะไม่ได้แต่ว่าได้เข้าใจถึงความหมายหรือว่าได้ท่องจำความหมายที่เป็นภาษาไทยก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้เปิดมิติในการเรียนรู้ว่าเราเรียนหะดีษแล้วเราพยายามท่องจำเนื้อหาสาระของหะดีษตลอดจนตัวบทหลักฐานเพราะว่าหลักการของอันอิสลามนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องท่องจำเพื่อให้เกิดซึ่งความรู้ความเข้าใจต่อจากนั้นเราก็มีความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่เป็นภาษาของเราเองนะครับแล้วก็ อธิบายความในหะดีษบทนั้นๆได้พอสมควรนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากให้กับพี่น้องแม้ว่าเราจะไม่ใช่ผู้รู้นักวิชาการแต่ก็อยากจะให้เราทุกคนนะครับได้ทำในเรื่องราวต่างๆนานาเหล่านี้ให้สมสมควรหรือว่าเรียกว่าได้เป็นผู้ที่พยายามที่จะกระทำในเรื่องนี้ให้ให้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เท่าที่เรานั้นมีความสามารถอินชาอัลลอฮ์วันนี้หะดีษบทที่สี่ครับพี่น้องในหลักการของศาสนา เป็นหะดีษที่ท่านตามีมอัดดารีได้อธิบายแล้วก็ได้รายงานให้กับเราฟังนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบี หัวข้อเรื่องของเรานะครับหะดีษบทที่สี่ การตักเตือนคือเสาหลักของศาสนา การตักเตือนคือเสาหลักของศาสนาในภาษาอาหรับเรียกว่าอันนาซีฮะตุอิมาดุดดีนการตักเตือนคือเสาหลักของศาสนา อันอบีรุกัยยะตะ ตามีมีอิบเนเอาซินอัดดารี รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาล อัดดีนุนะซีฮะตุกุนนาลิมัน กาลลิลลาฮิวะลิกิตาบิฮิวะลิรอซูลิฮิวะลิอะอิมมะติลมุสลิมีนะวะอามะติฮิมรอวาฮุลมุสลิมุน หะดีษบทนี้เป็นหะดีษสั้นๆนะครับอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นหลักการในการท่องจำ อันอาบีรุกัยยะตะตามีมีอิบเนเอาซินอัดดารียีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลอัดดีนุนนะซีฮะตุกุนนาลิมันกาลลิลลาฮิวะลิกิตาบิฮิวะลิรอซูลิฮิวะลิอะอิมมะติลมุสลิมีนะวะอามะติฮิมรอวาฮุมุสลิมุน อีกสักครั้งนะครับพี่น้องเพื่อเป็นการจดจำอินชาอัลลอฮ์อันอบีรุกัยยะตะตะมีมีอิบเนเอาซินอัดดารียรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลอัดดีนุนนะซีฮะตุกุนนาลิมันกาลลิลลาฮิวะลิกิตาบิฮิวะลิรอซูลิฮิวะลิอะอิมมะติลมุสลิมีนะวะอามะติฮิมรอวาฮุมุสลิมุน ความหมายภาษาไทยนะครับในชีตของเราหรือในบทเรียนของเราก็มีความหมายอยู่แล้วนะครับ ความว่านะครับ จากท่านอบูรุกอยะห์พ่อของรุกอยะห์นะครับอบูหรือว่าอาบีนี่เป็นความหมายเดียวกันแปลว่าพ่อนะครับพ่อของรุกอยะห์นะครับลูกสาวของท่านตามีมอัดดารีชื่อว่ารุกอยะห์นั่นคือชื่อของเขานะครับชื่อตามีมอิบนุเอาซินอัดดารีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยท่านด้วยเถิดได้กล่าวว่าได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าศาสนาคือการตักเตือน พวกเราถามว่า เพื่อใครล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าเพื่ออัลลอฮ์ เพื่อคัมภีร์ของพระองค์เพื่อศาสนทูตของพระองค์เพื่อบรรดาผู้นำมุสลิมและเพื่อบรรดามุสลิมโดยทั่วไปหะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับเป็นหะดีษที่โด่งดัง บรรดาผู้รู้นักวิชาการเนี่ยพูดคุยกันมากมายมหาศาลทีเดียวแต่วันนี้เรามาเรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับกับหะดีษบทนี้พร้อมทั้งหลักการการท่องจำด้วยนะครับพี่น้องที่เคารพครับ หะดีษบทนี้แม้ว่าจะมีความหมายที่ไม่ยาวนักและมีเนื้อหาใจความที่ไม่มากนักแต่ก็ได้กินความหมายอย่างมากมายมหาศาลทีเดียวจนกระทั่งเราเรียกหะดีษสั้นๆแบบนี้และท่องจำง่ายๆแบบนี้และมีความหมายที่มากมายขนาดนี้เราเรียกว่าจาวามิอุนกะลิมพี่น้องจดนะครับจาวามิอุนกะลิมมีตัวจีมตัววาวนะครับอาลีฟมีมอายีนนะครับอัลกะลิมอาลิฟลามอันนะครับ กาฟลามแล้วก็มีมตัวสุดท้ายจาวามิอุนกะลิมเป็นหะดีษที่เป็นหะดีษที่หมายถึงว่าความหมายเอ่อเขาเรียกว่าคำพูดของนบีเนี่ยเป็นคำพูดที่สั้นคำว่าจาวามิอุนกะลิมนะครับจาวามิแปลว่ารวมอันกะลิมแปลว่าคำพูดก็คือความคำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่รวบรัดแต่กินใจความที่มากมายนี่คือคุณลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของบรรดาผู้รู้นักวิชาการด้วยที่จำเป็นจะต้องพูดให้กินใจเขาเรียกว่าพูดให้กระชับแต่ว่ากินใจความให้เยอะนะครับเพื่อเป็นการที่จะไม่ให้ยืดยาวไม่ให้ยืดเยื้อต่างๆนานาเหล่านี้ใครที่สามารถมีได้ด้วยกับ ด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็เหมือนกับคนที่มีฮิกมะห์แหละครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสว่าหากว่าและ ดังกล่าวนี้เป็นเรื่องของฮิกมะห์เป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ว่ามายุตันฮิกมะตะฟะกัดอูตียค็อยรันกะซีรอและบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขามีฮิกมะห์ตรงนี้มีข้อ จุดเด่นตรงนี้จะทำให้เขานั้นเป็นคนที่มีเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนที่ มีความดีอันมากมายจะเกิดขึ้นกับตัวเขาอินชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับกับหะดีษสั้นๆแต่ว่ามีความหมายที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งและก็กินใจนะครับเราเรียกว่าจาวามิอุนกะลิมเป็นคุณสมบัติ ที่สำคัญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านพูดน้อยนะครับแต่กินใจความที่มากมายนะครับอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องที่เคารพครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระในวันนี้นะครับและคิดว่าอินชาอัลลอฮ์ในตอนหน้าเราจะได้พูดถึงความหมายของหะดีษของท่านตะมีมอัดดารีเรามารู้จักรอวีหรือผู้รายงานคนนี้ครับก็คือท่านตะมีมอัดดารีนะครับชื่อของท่านนะครับก็คือที่เรียกกันในหมู่ทั่วไปของซอฮาบะห์อบูรุกอยะห์นะครับพ่อของรุกอยะห์ชื่อของท่านคือตะมีมอิบนุอัลซินเป็นบุตรของท่านอัลส์นะครับอัดดารีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเดิมๆเนี่ยนะครับเป็นคนเป็นคนชามเป็นคนทางเหนือเมืองมะดีนะห์นะครับที่อยู่ใน ในปัจจุบันเราก็เรียกว่าประเทศปาเลสไตน์นะครับตรงนั้นนะครับที่ท่านที่ท่านเกิดอยู่ที่นั่นนะครับเดิมๆท่านไม่ใช่มุสลิมนะครับท่านไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นมุสลิมท่านเป็นนัสรอนีก็คือเป็นคริสเตียนนะครับนับถือศาสนาของคริสเตียนนะครับเป็นนัสรอท่านนั้นมารับอันอิสลามนะครับในปีที่เก้าจากการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์เรื่องราวของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอย่างยิ่งนะครับและถือเป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์อันเนื่องมาจากว่าท่านตะมีมอัดดารีเนี่ยนะครับได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นนะครับในในการเดินทางของท่านครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าเรื่องนี้ให้กับซอฮาบะห์ฟังก่อนหน้าที่ท่านตะมีมจะมาอยู่แล้วนั่นคือเรื่องของดัจญาล ว่าดัจญาลเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเขาจะเกิดขึ้นมาเป็นอย่างไรจะทำอะไรบ้างต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับ ท่านนบีนั้นก็เล่าให้ซอฮาบะห์ฟังก่อนหน้านั้นหลายวันทีเดียวต่อมาท่านตะมีมดารีเนี่ยนะครับได้มาที่เมืองมะดีนะห์แล้วก็เล่าเหตุการณ์ของตัวเองตอนนั้นยังไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับแต่อยากจะเจอท่านนบีเล่าให้ท่านนบีฟังว่าครั้งหนึ่งได้เดินทางออกไปในท้องทะเลกว้างปรากฏว่าคลื่นเนี่ยได้ซัดทะเลเรือของท่านเนี่ยนะครับท่านเดินทางไปมีคนประมาณสามสิบกว่าคนด้วยกันนะครับก็ไปอยู่พัดหลงอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับก็เขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าเกาะอะไรนะครับปรากฏว่าไปเจอสัตว์ประหลาดหรือว่าไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนยาวมากท่านตะมีมอัดดารีรายงานบอกว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนะก็มีเอ่อมีขนยาวมากจนกระทั่งเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าหัวของมันหรือว่าก้นของมันหรือว่าท้ายของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนอันเนื่องมาจากขนของมันเนี่ยได้ปกคลุมหมดแต่มันพูดภาษาคนได้ เขาก็ถามว่าท่านเป็นใครอะไรต่างๆนานาเขาบอกว่าไม่ต้องมาถามฉันไปถามชายคนหนึ่งที่อยู่ในมะบัดของยะฮูดีคำว่ามะบัดของยะฮูดีก็คือไปอยู่เขานั้นอยู่ในอะไรครับอยู่ในเอ่อเรียกว่าที่ ที่พักหรือว่าที่ที่สักการะโบสถ์ของพวกยะฮูดยะฮูดก็คือยิวนะครับก็เข้าไปท่านตะมีมดารีและพวกของท่านก็เข้าไปปรากฏว่าไปเจอชายคนหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้ ร่างกายกำยำแข็งแรงตาบอดข้างหนึ่ง ก็ถูกถามกันว่าท่านมาจากไหนเป็นอย่างไรเขาบอกว่าอานาอาราบียุนนะฮนุอาราบียุนพวกเราเป็นชาวอาหรับพวกเราเดินทางมาพลัดหลงมา มาซีฮุ ชายคนนั้นก็กล่าวกับท่านตะมีมดารีและพวกของเขาบอกว่าท่านรู้จักชายคนหนึ่งไหมได้ถูกแต่งตั้งมาหรือยังชื่อของเขาคือมูฮัมมัดเขาเป็นชาวอาหรับ เขาบอกว่าตัวเองคือนบี เขาบอกว่าตัวเองคือนบี นะครับเอ่อเขาบอกว่าใช่ชายคนนั้นได้ถูกแต่งตั้งแล้วเขาอยู่ที่เมืองมะดีนะห์อยู่ที่ยัสริบนะครับในชื่อก่อนของเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับเดิมๆไม่ได้ชื่อเมืองมะดีนะห์แต่ว่าสมญานามเมืองมะดีนะห์มะดีนะตุลมุนาวะเราะห์นี่เป็นสมญานามที่ท่านนบีนั้นได้ตั้งไว้ตอยบะตุตอยบะห์นี่นะครับเป็นสมญานามที่ท่านนบีนั้นได้เรียกเมืองเมืองนี้เมื่อก่อนนู้นเขาเรียกว่ายัสริบนะครับ ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏเขาบอกว่าใช่มีชายคนนี้เขาได้บอกว่าเขาคือนบีเขาคือศาสนทูตของอัลลอฮ์เขานั้นเป็นผู้ที่เผยแผ่อันอิสลาม ชายคนนั้นก็ถามว่าแล้วท่านเชื่อกับเขาไหมเขามีคนที่ต่อสู้กับเขาพี่น้องของเขาเองก็ต่อสู้กับเขาใช่ไหมเขาต่อสู้กับอาหรับด้วยกันใช่ไหมตามีมอัดดารีบอกว่าใช่ ชายคนนั้นกลับพูดบอกว่าถ้าท่านเชื่อเขาท่านจะอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แล้วก็พูดเล่าเรื่องของตัวเองบ้างนะครับจนกระทั่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากก็เลยกลับมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเรื่องดังกล่าวท่านนบีนั้นก็เรียกเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มาอยู่ที่มัสยิดแล้วก็เล่าเรื่องราวให้กับซอฮาบะห์ได้ฟังและสิ่งที่ตามีมอัดดารีได้พูดได้เล่าเมื่อสักครู่นี้จนกระทั่งทำให้ท่านตามีมอัดดารีนั้นรับอันอิสลาม เพราะว่าท่านนบีนั้นเล่าเรื่องของมาซีฮุดดัจญาลดังเช่นที่ตามีมอัดดารีได้เคยเห็นด้วยตัวของท่านเองจึงรับอันอิสลามเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านตามีมอัดดารีเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความเคร่งครัด เป็นคนที่ ขยันขันแข็งในเรื่องของอิบาดะห์เป็นคนที่ละหมาดกิยามุลเลนเก่งเป็นคนที่อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมากในบางริวายะห์ได้บอกว่าท่านตามีมอัดดารีนั้นจะคอต่ำอัลกุรอานทุกๆเจ็ดวันนะครับและท่านตามีมอัดดารีเป็นคนที่ชอบละหมาดกิยามุลเลนในตอนกลางคืนบางคืนเนี่ยนะครับเวลาท่านไม่ตื่นมาละหมาดกิยามุลเลนเนี่ยนะครับท่านจะลงโทษตัวของท่านเองนะครับด้วยกับการยืนละหมาดกิยามุลเลนหนึ่งปีด้วยกันเพียงแค่ไม่ตื่นเพียงคืนเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ซุบฮีนะครับก็คือไม่ตื่นละหมาดกิยามุลเลนในตอนกลางคืนซึ่งเป็นอุปนิสัยของท่านที่ท่านชอบที่จะละหมาดกิยามุลเลนลงโทษตัวเองด้วยกับการละหมาดกิยามุลเลนหนึ่งปีด้วยกัน นี่คือความเคร่งครัดของซอฮาบะห์ท่านนี้เป็นคนที่อ่านอัลกุรอานเป็นคนที่มีความเคร่งครัดเป็นคนที่รายงานหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับประมาณสิบแปดหะดีษด้วยกันและมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านได้รายงานและอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิมคือหะดีษที่เราอ่านกันนี่แหละก็คือหะดีษของท่านตะมีมอัดดารีที่บอกว่าอัดดีนุนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนนี่คือหะดีษบทหนึ่งนะครับที่เป็นหะดีษบทเดียวที่อยู่ใน ริวายะห์ของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับ หะดีษบทเช่นเดียวกันนะครับท่านตะมีมอัดดารีเนี่ยนะครับได้ เสียชีวิตนะครับในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สี่สิบท่านเสียชีวิตที่ปาเลสไตน์ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของท่านตะมีมอัดดารีเพื่อที่จะให้พี่น้องรู้จักนะครับชายคนนี้นะครับมีความสำคัญแม้จะรายงานหะดีษไม่มากไม่โด่งดังเหมือนกับอบูฮุไรเราะห์ไม่โด่งดังเหมือนกับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรแต่ชายคนนี้เนี่ยได้มาทำให้อะกีดะห์ความเชื่อของเราเนี่ยหนักแน่นยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่ท่านนบีบอกนั้นคือคือสัจธรรมความจริงนั่นคือมัซีฮุดดัจญาลด้วยกับการเห็นด้วยกับตัวของท่านเองและซอฮาบะห์ของท่านนบีนั้นไม่มีการโกหกกุลลุฮุมอาดูลทุกๆคนนั้นอยู่ในสัจธรรมที่ถูกต้องอยู่ในความเที่ยงตรงเพราะฉะนั้นสามารถเชื่อถือได้ซอฮาบะห์เพียงแค่รายงานหะดีษบอกว่าการรอจุลัน ยาอารอจุลุนชายคนหนึ่งได้มา ปรากฏว่าชายคนหนึ่งนั้นได้กินอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ชายคนหนึ่งชายคนหนึ่งไม่ต้องรู้หรอกครับว่าชื่ออะไรแต่ถือว่าเป็นฮุกกลมของศาสนาทันที ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นนะครับคนอื่นเนี่ยเวลารายงานหะดีษนี่นะครับต้องรู้ว่าชื่อของเขาคือชื่ออะไรจะบอกเป็นรอจุลุนชายคนหนึ่ง นะครับอย่างเดียวไม่ได้ต้องสามารถสืบเสาะได้ว่าคนคนนั้นชื่อนั้นคนคนนั้นชื่อนี้นี่คือความแตกต่างระหว่างซอฮาบะห์กับคนอื่นๆซึ่งซอฮาบะห์นักวิชาการหะดีษจึงบอกว่าอาดูลุนถือได้ว่าเชื่อถือได้ทั้งหมดเลยมีมาตรฐานเดียวกันก็คือไม่มีการโกหกใส่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีการมดเท็จใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับว่าเราทุกคนนั้นได้ได้รับบทเรียนจากหะดีษบทนี้จากท่านตะมีมอัดดารีที่ได้มีความเชื่อและมีหลักการในเรื่องของมาซีฮุดดัจญาลพี่น้องก็ขอดุอาผมก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้นปลอดภัยจากมาฟิตนะห์ของมาซีฮุดดัจญาลที่เราขอกันอยู่ประจำท่านนบีบอกว่าหลังอ่านตะชะฮุดแล้วเนี่ยอัรบะมุอาวะซาที่ท่านจำเป็นจะต้องขอให้พ้นจาก ฟิตนะห์ต่างๆหนึ่งฟิตนะห์ของการดำรงชีวิตฟิตนะห์ของการเสียชีวิตไปแล้วฟิตนะห์ของอาซาบุลกูโบรในก็คือการ ฟิตนะห์การลงโทษในกูโบรและฟิตนะห์ของมาซีฮุดดัจญาลนี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราจำเป็นจะต้องขอให้จริงจังนะครับ พี่น้องที่เคารพครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับในบทเรียนนี้นะครับเรามาพูดถึงความสำคัญของหะดีษบทนี้สักนิดหนึ่งนะครับหะดีษบทนี้นะครับนักวิชาการได้บอกว่าเป็นหะดีษที่ละหูชะนุนอาซีมุนเป็นหะดีษที่มีความสำคัญมากๆนะครับมีความสำคัญมากๆและถือได้ว่าหะดีษบทนี้ได้บอกว่าศาสนาคือการตักเตือนการตักเตือนคือเสาหลักของศาสนาดังเช่นหัวข้อเรื่องที่ผมได้อ่านให้กับพี่น้องในตอนต้น อันเนื่องมาจากว่าศาสนานั้นยืนได้ด้วยกับการตักเตือนระหว่างพี่น้องมุสลิมนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นความจำเป็น มีได้ยืนอยู่ได้สามารถดำรงอยู่ได้อันเนื่องมาจากว่ามุสลิมมุมินะทั้งหลายมุสลิมมุสลิมะทั้งหลายนั้นดำรงบนการตักเตือนซึ่งกันและกันเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับว่าตักเตือนอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับเอ่อเช่นเดียวกันนะครับนักวิชาการได้บอกว่าและศาสนาจะมีไม่ได้ศาสนาจะหายไปอันเนื่องมาจากว่าเรานั้นพวกเราที่เป็นมุสลิมมุสลิมะเองไม่ตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเขาอะกีดะห์ของเขาอิบาดะห์ของเขาหรือว่ามุอามาละห์การดำรงชีวิตของเขาก็จะบกพร่องไปด้วยอันเนื่องมาจากว่าขาดการตักเตือน นี่คือสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระและเป็นความหมายองค์รวมนะครับของหะดีษบทนี้ที่ผมได้พูดคุยกับพี่น้องในเบื้องต้นอินชาอัลลอฮ์จะได้มาพูดคุยในความหมายของหะดีษบทนี้ในตอนหน้านะครับอย่า อย่ากระพริบตาหรือว่าอย่าหายไปไหนนะครับติดตามต่อนะครับกับรายการอันหะดีษนะครับที่หะดีษบทที่สี่ของเราครับพี่น้องการตักเตือนคือเสาหลักของศาสนาเรามาพูดคุยกันในครั้งหน้าครับในความหมายองค์รวมของหะดีษบทนี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah, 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 Allah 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 Allah.